จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอน ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางนะจ้ะฮานอยนะจ้ะ ของวันที่4สิงหา64ก็มีให้คือเก่าเนาะจ้ะแต่ก่อนเราจะไปเบิ่งแนวทางฮานอยนะจ้ะ ของวันที่4สิงหาเนาะจ้ะทั้ง3น้อยเนาะทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติแล้วก็น้อย VIP เนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งผลก่อนเนาะจ้ะ ที่เฮาให้ไปของฮานอยเนาะจ้ะวันที่3สิงหาก่อนเนาะว่า เฮาเข้าน้อยใดแน่เนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่ง ฮานอยแรกก่อนเนาะจ้ะน้อยแรกเนาะของก็คือพิเศษเนาะจ้ะพิเศษจ้ะจากที่เฮาให้ไปเนาะเฮาให้ฟัน4จ้ะวิ่งรูดก็ให้6กับ4เนาะ ของน้อยพิเศษเฮากับเขาทั้งบนทั้งล่างนะจ๊ะทั้งตัวเจาะเนาะ จ้ะเฮามาเบิ่งตัวแรกก่อนจ้ะเฮาเขาบนนะจ๊ะ ผลออก686เนาะเฮากับเขาเป็นตัว วิ่งรูดนะจ๊ะ วิ่งรูด6เนาะจ๊ะก็เขาเป็น686เนาะจ๊ะ นะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นล่างเนาะจ๊ะที่เฮาเขาก็เขาตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ๊ะก็คือเขา40เนาะจ๊ะ40เฮาก็ไปเข้าตัวล่องเจาะร่องอีกเนาะจ้ะ เข้าตรงๆของเจาะร่องเนาะจ้ะก็คือ40ตรงๆเนาะสำหรับล่างจ้ะ เป็นไดแน่เนาะจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางไปแล้วของน้อยพิเศษเนาะถ้ากันได้เอาไป เรียน เป็นแนวทางตัวเลขได้หลายได้น้อยกันบ่เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็แตกตรงๆเนาะจ้ะสำหรับ น้อยพิเศษเนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งผล น้อยปกติต่อเลยเนาะจ้ะ จ้ะอันนี้สำหรับน้อยปกติเนาะจ้ะ น้อยปกติเฮาก็ให้ไป ฟัน6เนาะวิ่งรูด1กับ6ผลที่ออกมานะจ๊ะบนออก004ล่างออก55จ้ะของปกตินี่เฮาบ่เข้านะจ๊ะของมื้อนี้เนาะ จ้ะเฮากะ มีเขาบ้างหลุดบ้างนะจ๊ะในแต่ละมื้อก็ได้ก็บ่ว่ากันเนาะ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งน้อยต่อไปนะจ๊ะก็คือน้อย VIP นะจ๊ะ นี่สำหรับน้อย VIP นะจ๊ะ จ้ะน้อย VIP นะจ๊ะเฮาก็มาเบิ่งผลกันเลยเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ไปก็คือ ฟัน7นะจ๊ะ วิ่งรูดเฮาก็ให้7กับ6เนาะ จ้ะเฮาก็ ของ VIP เนาะจ้ะเฮาเข้าล่างเนาะจ้ะ เฮาเข้าล่างเฮาเข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะ ก็คือออก72นะจ๊ะ ผลออก72เนาะเข้าตัวฟันวิ่งรูดเฮาเนาะก็คือฟัน7นะจ๊ะ จะเป็นได้เนี่ยเนาะจ้ะ ผู้ที่ติดตามรับชมคลิป พากันได้หลายได้น้อยกันบ่เนาะจ้ะในแนวทางของ VIP เนาะ จะเฮากะเบิ่งผลสรุป จากฮานอยของวันที่3เนาะจ้ะว่าเฮาออกมาเฮาเข้า ตัวใดแน่เนาะจ้ะ เฮาก็ไปตามต่อเนาะของแนวทางฮานอยวันที่4เลยเนาะจ้ะ ว่าเฮามี แนวทางตัวเลขตัวใดให้นะจ๊ะก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าเฮากลับมาตามต่อเนาะจ้ะของแนวทางนะจ๊ะฮานอยทั้ง3น้อยนะจ๊ะ ของวันที่4สิงหาเนาะจ้ะ ว่าเฮาให้ ตัวเลขแนวทางตัวใดแน่เนาะจ้ะเฮากลับมาเบิ่งน้อยแรกก่อนเนาะจ้ะก็คือน้อยพิเศษเนาะจ้ะ จ้ะก็ไปเบิ่ง มื้อนี้เฮาก็ให้ตัวเด่นเนาะจ้ะก็คือให้ เด่น5กับเด่น9เนาะจ้ะ สำหรับฟันยิงรูดเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งตัวฟันก่อนเฮาก็ให้ฟัน9เนาะจ้ะ วิ่งรูดเฮาก็ให้9กับ5เนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นก่อนตัวเน้นเฮาให้56จ้ะ57 96 97จ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้58 59 94แล้วก็98จ้ะ จ้ะสำหรับแนวทางนะจ้ะ ตัวนี้เนาะ56 57 96 97จ้ะเฮาก็ให้แนวทาง ตัวเลขนะจ๊ะไปกลับนำเนาะจ้ะสำหรับตัวเน้นเนาะ แต่ว่าแต่ละมือนะจ๊ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่นะจ๊ะ เฮาก็จะให้ ไปแนวทางตัวนี้นะจ๊ะสำหรับฟันวิ่งรูดนะจ๊ะตัวนี้ก็จะเอาไปเล่นง่ายนะจ๊ะเขาง่ายกว่าเนาะ จ้ะเฮาก็ ไปเบิ่งน้อยต่อไปเลยเนาะจ้ะว่าให้แนวทางตัวใดเนาะจ้ะ ไปเบิ่งน้อยปกติเนาะจ้ะต่อเลย จ้ะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะจ๊ะ น้อยปกตินะจ๊ะ ของวันที่4สิงหาเนาะ ก็มาเบิ่งกันเลยว่าเฮาให้ตัวใดเนาะจ้ะเฮาก็ให้ เด่น2กับเด่น9เนาะจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะเฮาก็ให้ฟัน9เนาะจ้ะ วิ่งรูดจ้ะเฮาก็ให้วิ่ง2กับวิ่ง9จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นตัวรองกันเลยเนาะจ้ะ ตัวเน้นก่อนเนาะตัวเน้นเฮาก็ให้25 26 97 98จ้ะ สำหรับตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้95 96 27 28จ้ะ จ้ะสำหรับตัวเน้นนะจ๊ะ25 26 97 98จ้ะก็ให้แนวทางเนาะจ้ะตัวเลขเนาะ เด่นไปกลับนำเนาะจ้ะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะจ๊ะแต่ละมือก็จะ เข้ายากแน่เนาะจ้ะ แต่มีเขาบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะ เฮาก็จะให้แนวทางตัวเลขฟันวิ่งรูดนะจ๊ะตัวนี้ก็จะเอาไปเล่นง่ายกว่านะจ๊ะเขาง่ายกว่า จ้ะเฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยปกติแล้วเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับ น้อย VIP เนาะจ้ะว่าให้ตัวเลขตัวใดมาเนาะ จ้ะอันนี้ก็เป็นแนวทางน้อย VIP นะจ๊ะของวันที่4สิงหาเนาะจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นก่อนเนาะจ้ะเฮาก็ให้เด่น2กับเด่น7เนาะจ้ะ ฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะเฮาไปเบิ่งตัวฟันก่อนเนาะตัวฟันเฮาก็ให้ฟัน7วิ่งรูดเฮาก็ให้2กับ7เนาะจ้ะก็ไปเบิ่งต่อเลยสำหรับตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้23จ้ะ 24 75 76จ้ะก็ไปเบิ่งตัวรองจ้ะตัวรองก็ให้25 26 73 74จ้ะสำหรับตัวเน้นนะจ๊ะ23 24 75 76เราก็จะให้แนวทางตัวเลขนะจ๊ะเล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ จ้ะแต่ว่าแต่ละมือนะจ๊ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะก็จะเข้ายากแน่นะจ๊ะเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากัน เราก็จะให้แนวทางนะจ๊ะ สำหรับฮานอยก็จะเข้าง่ายแน่เข้ากับทุกมือนะจ๊ะก็จะเป็นตัวฟันวิ่งรูดนะจ๊ะ นี่เป็นแนวทางจะเล่นง่ายกว่านะจ๊ะก็ไปลองพิจารณาเบิ่งเนาะ จะเป็นได้แน่นอนจ้ะ จากที่เบิ่งแนวทาง ฮานอยวันที่4สิงหานะจ๊ะทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย VIP นะจ๊ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นแล้วมีตัวเลขในดวงใจเลขที่มักเลขที่ชอบบ่เนาะจ้ะก็เอาไป เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะจ๊ะเอาไปพิจารณาเราจะได้เล่นหนักเล่นเบาได้เนาะจ้ะ จ้ะก็เบิ่งแนวทางทั้ง3น้อยแล้วเนาะจ้ะ กะท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนล ก็ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลนะจ๊ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่เนาะในคลิปหน้าเนาะจ้ะ คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนล ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า